ขอสวัสดีนะครับแฟนเพจ นะครับผู้ติดตาม นะครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอนะครับ เหรียญนะครับ ที่ สำคัญนะครับของชาวจังหวัด อุบลราชธานีครับ ก็คือเหรียญ รุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อชานะครับ พระโพธิญาณ นะครับ เถระ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างหายากนะครับ หายากมากนะครับ จะสังเกตว่าด้านหน้านะครับ จะมีใบหน้าที่ คมชัดลึกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ รุ่นแรกนะครับปี 2518 นะครับ เหรียญแท้ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้องคมแบบนี้นะครับเหรียญแท้ครับ เห็นไหมครับ เม็ดตาคมชัดนะครับเส้นเกศานะครับ คมชัดนะครับ แล้วก็ ด้านหน้านะครับ จะมีคำว่าเมตตากรุณาอุเบกขา นะครับแล้วก็มุทิตาครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็คือจะเขียนคำว่า พระโพธิญาณ เถระวงเล็บชานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีตำหนิเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีตำหนิเยอะมากนะครับ ถ้าเหรียญแท้เนี่ยจะดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายเลยครับ นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังครับ นี่ครับ นะครับสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ สร้างไว้นะครับ แล้วก็หายากนะครับ สวยงามครับ นะครับเหรียญก็อยู่ที่ หลักหมื่นนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินก็ขึ้นหลักแสนแล้วครับ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 30,000 ขึ้นนะครับ 30,000 อัพนะครับ ผิวสวยนะครับ ผิวเดิมๆเลยครับไม่ผ่านการใช้ครับ นะครับมีเหรียญเดียวนะครับหายากครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ ติดตามนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ ที่ชมได้นะครับ ถูกใจก็ กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ